อกไม้มาดอกไม้มา จัดมาจัดมาสักดอกสองดอก คุณครัวไทยบ่าวเกียร์สวัสดีค่ะ คุณครัวไทยสวัสดีค่ะ คุณเสือพรานบ่าวเกียร์คุณราณีสวัสดีค่ะ น้องต้นปอหัวเราะนะคะ น้องต้นปอพี่ครัวไทยสวัสดีค่ะบ่าวเกียร์ต้นปอเอาดอกไม้ไปสามดอกจัดไปเลยสามดอกเต็มๆนะคะ คุณเสือพรานบอกว่าสวัสดีครับพี่ตุ๊กสวัสดีค่ะ ใครอยากให้ตุ๊กใส่ประแจแค่บอกนะคะ คุณครัวไทยก็หัวใจมานะคะ คุณต้นปอบอกว่าบ่าวเกียร์บ่าวเกียร์เอาดอกไม้ไปสองดอกจัดไปเลยสองดอกเต็มๆคุณครัวไทยสวัสดีค่ะ คุณบ่าวเกียร์ บ่าวเกียร์ก็กำลังหาหลังคาเหมือนกันนะคะ แล้วก็กำลัง ทำคลิป สั้นๆของเขาเนาะถ้าตอนนี้ยังไม่มีอะไรเนาะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเข้าไป ถ้าดูคลิปจบอะบ่าวเกียร์ก็จะมี ยอดชั่วโมงเพิ่มเนาะยอดชั่วโมงเพิ่ม ตุ๊กก็จะพยายามเนาะพยายามไปย้อนหลังให้นะคะ น้องจามคนสวยบอกว่า เอาดอกไม้ไปเลยพี่ตุ๊กสามดอก จัดไปเลย น้องจามสวัสดีครับ น้องต้นปอเดินลัดฟ้านั่นอ่านจบแล้วเห็นไหม เห็นไหมว่าพี่ตุ๊กอ่านจบแล้ว ไม่ได้ข้ามคอมเมนต์ใครเลยนะ ตุ๊กอ่านหมดเลยนะ เพื่อนๆ เห็นว่าเป็นอย่างนี้กระไดอ่านนะอ่านแบบสุดยอดมาก มาเด้อจ้ามากินมะละกอกัน <coughs> มาจ้ะมะละกอจ้ะมะละกอ อยากกินมะละกอดิบ แต่มีมะละกอสุก Happy Valentine Day นะคะ ผมก็เจิม หวาน อร่อยมาก คุณครัวไทยหัวใจกดๆ คุณไก่น้อย สวัสดีจ้า เธอคงหลับแล้ว ไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่า เขาแอบเผยความในใจตัวหนังสือ ฝากคุณสมนึกด้วยนะคะบ่าวอุดรบ่าวอุดร หารือ บางครั้งฉันยังฝึกปรือ รักเธอหน้าตู้กระจก เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรเจ้าฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนถึง ถึงเธอเสมอ อยากบอกรักเธอ เราไม่เป็น มากินมะละกอ ลงเอยจะยิ้มหรือเศร้า ฉันก็ไม่อาจเดาคิดมากไปก็กลัวเป็นทุกข์ มากขึ้นทุกวันรักฉันเหมือนเหรียญที่หยอดกระปุก ฉันมีความสุข แค่คนที่แอบรักเธอ มีความสุขวันวาเลนไทน์ <coughs> มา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  น้องตุ๊กกี้บอกว่าพี่ไก่น้อยสวัสดีจ้า พี่ไก่น้อยสุดหล่อสวัสดีนะคะ จากน้องตุ๊กกี้น้องตุ๊กกี้แบบพี่บ่าวเกียร์สวัสดีค่ะ น้องตุ๊กกี้สวัสดีทุกๆคนรอบบ้านนะคะ จากน้องตุ๊กกี้นะคะ เธอคงมาแล้ว ไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าใครเขาแอบเผยความในใจเป็นตัวหนังสือ เดินไปหารือ บางครั้งฉันยังฝึกปรือ บอกรักเธอหน้าตู้กระจก เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรโนฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ ก่อนนอนฉันเขียนจดบันทึกเสมอ อยากบอกรักเธอ อยากเป็นทางกลางแต่ไม่กล้าพอ เรื่องราวความรัก ลงเอยจะยิ้ม